สวัสดีจ้าทุกคน ทุกคนมาเบิ่งจันทร์กับแม่หอม จันทร์เพิ่งโผล่จากเขาพี่น้อง โผล่ขึ้นมา แต่ว่าเหลือเคิ่งเดียว แต่ว่าเคิ่งเดียว แต่ว่าหั้งลูกใหญ่ๆ พี่น้อง แดงๆ เบิ่งแหน่ พระจันทร์แดง โอ้ย แม่หอมมาถ่ายจันทร์ให้เบิ่ง นี่แหละจ้าพี่น้องกลางคืน เบิ่งกลางคืนกับแม่หอม นี่แหละจ้ะกลางคืน กลางคืนบ้านแม่หอมเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไฟ ไฟระยิบระยับ ไฟจ้ะทุกคน เบิ่งแหน่ ไฟ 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 เบิ่งจันทร์ เบิ่งเสียงอิหยังพี่น้อง มื้อนี้วัดอยู่ข้างบ้านแม่หอมนี่ เขาเจ้าจัดงานตั่วทุกคน เขาเจ้าออกพรรษาติ ออกพรรษาล่ะพี่น้อง ออกพรรษาเนาะ แม่นบ่ แม่หอมก็บ่ได้เข้าวัดโดน ปฏิทินก็บ่มีพี่น้อง ปฏิทินบ้านเฮาแม่หอมก็บ่มี เบิ่งเรือน้ำมันพี่น้อง แม่หอมพามาเบิ่งจันทร์ซื่อๆ ดอกจ้า พามาเบิ่งจันทร์ซื่อๆ พามาเบิ่งจันทร์ซื่อๆ จ้า นั่นน่ะจันทร์ จันทร์